นั่ง ผู้เข้าหน่อยได้ไหมได้ดูเรื่องราว ตอนนี้เราอยู่กับพี่เชษฐ์ค่ะที่บ้าน
ศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนคลองโพ
ศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนคลองโคนค่ะ
ครับ
คงจะต้องให้พี่เชษฐ์เป็นคนบอกค่ะว่ากิจกรรมที่นี่มีอะไรบ้างจุดเริ่มต้นเหตุผลอะไรที่มีกิจกรรมดีๆขึ้นจนถึงทุกวันนี้นะคะรบกวนให้พี่
ฮะจริงจริงๆแล้วในจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่เล็กเล็กที่สุดนะเล็กที่สุดแล้วก็ เล็กที่สุดในประเทศไทย 406 ตารางกิโลเมตรเนี่ยแต่ว่า เราค่อนข้างเป็นจังหวัดที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะฮะอย่างเขตตำบลที่อยู่ติดชายทะเลนี่ก็ประมาณ 6 ตำบลเนี่ยก็ เป็นอาชีพประมงชายฝั่งนะฮะแล้วก็ทางภาวาก็จะเป็นสวนลิ้นจี่สวนผลไม้เลยขึ้นไปทางบางคนทีก็เป็น อะไรฮะสวนพวกไร่พวกทำปลูกพริกปลูกผัก นะก็ค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์ แล้วก็ในอดีตเนี่ยเราเป็นจังหวัดที่ เสียภาษีต่อหัวเนี่ยสูงที่สุดในประเทศไทยนะเพราะว่าแสดงว่ามันมีรายได้ในจังหวัดเนี่ยหมุนเวียนนะดีดีมากกว่าที่อื่น นะแต่ว่าชีวิตของชาวสมุทรสงครามเนี่ยก็มาแย่ตอนประมาณสักปี 33 เพราะว่าเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เนี่ยมันก็มีการบุกรุกพื้นที่เพื่อเลี้ยงกุ้งกุลาดำกันเยอะ ป่าชายเลนในประเทศในจังหวัดของเราเนี่ยนะ แถบติดชายทะเลนั้นมีอยู่ 37,500 ไร่เนี่ยเราแค่ช่วงเวลา 3 ปีเราเหลือป่าอยู่ 600 กว่าไร่ แล้วก็บุกรุกพื้นที่กันเป็นนสสามกบ้างเป็นโฉนดบ้างก็ขุดบ่อเลี้ยงกุ้ง
อืม
ปัญหาผลกระทบก็คือการปล่อยของเสียลงไปในทะเล นะฮะแล้วก็ป่าชายเลนแล้วก็ถูกตัดทำลายไปมหาศาลมันก็เลยผลกระทบมันรุนแรง เพราะป่าชายเลนก็มีหน้าที่เรื่องการดูดซับของเสียเรื่องของการป้องกันคลื่นลมเป็นแหล่งเพาะพันธุ์อะไรเงี้ยพอน้ำมันเริ่มเน่าเสียปุ๊บเนี่ย อาชีพประมงซึ่งชาวบ้านก็ออกเก็บหอยลองเคยอะไรมันก็หมดไปเพราะมันไม่มีสัตว์พวกนี้เกิด
อืม
นะฮะตั้งแต่ปี 33เนี่ยกุ้งก็เลี้ยงไม่ได้แหละเพราะน้ำที่เอามาเนี่ยมันก็เอามาเลี้ยงกุ้งมันก็ติดเชื้อรุนแรง นะฮะก็คุณพ่อกับท่านผู้ว่าวิธานสุวรรณทัศน์ปัจจุบันท่านเสียชีวิตไปแล้วนะ ก็ มาปรึกษากันเพราะว่ามันเดือดร้อนเหลือเกินว่าประชาชนย้ายออกนอกถิ่นฐานบ้านช่องหมดเลยอพยพขายเรือขายแพทิ้งกันหมด ก็คุณพ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านก็เลย มีโครงการปรึกษาหารือกับผู้นำชุมชนต่างๆก็ ว่าจะทำยังไง ปัญหาศึกษาปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็พบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆก็คือการบุกรุกทำลายป่าชายเลนนี่แหละ มันทำให้แหล่งอาหารอะไรของเราหมดไปแหล่ง จะกุ้งหอยปูปลาจะมาเพาะพันธุ์นี่มันหมดไปเพราะ เมื่อก่อนมันอุดมสมบูรณ์มากก่อนที่เราจะเลี้ยงกุ้งนะ ฮะ ก็มีโครงการฟื้นฟูป่าชายเลนโดยชุมชนร่วมกับภาครัฐตั้งแต่นั้นมาเมื่อก่อนจะมีงบประมาณเข้ามาช่วย นะฮะจนกระทั่งปี 40 เนี่ยเราได้ป่าจาก 600 ไร่เพิ่มมา 2,000 กว่าไร่
อืม
นะ ก็ได้ พระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพ
ครับ
รัตนสุดาท่านเสด็จมาเป็นกำลังใจพอท่านมาท่านก็ชอบท่านก็เสด็จมาต่อเนื่องเลยถึง5 ครั้ง
อืม
จนถึงปี 47 นะฮะป่าตัวนี้เราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ 2,000 3,000 กว่าไร่นะความเป็นอยู่นี่ก็เริ่มดีขึ้นละกุ้งหอยปูปลามันเริ่มกลับมาแต่ก็ยังไม่ดีที่สุดเพราะหลังจากปี 47 ปั๊บเนี่ยเราไม่มีงบเลย
อืม
เนื่องจากว่าในโครงการของจังหวัดต่างๆผู้ว่าแต่ละท่านที่มาเนี่ยไม่ได้เข้ามาสนใจเหมือนท่านผู้ว่าวิ
อืม
นะฮะก็ทิ้งเลยทิ้งแบบ ไม่ได้เข้ามาสนใจชุมชน ซึ่งมันมีประวัติศาสตร์อะไรที่สมเด็จท่านเสด็จมาอะไรเงี้ยนะ
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะรักษาประวัติศาสตร์รักษาป่าชายเลนผืนนี้ไว้เพราะว่า เราเริ่มรู้คุณค่าชาวบ้านเริ่มรู้คุณค่าเริ่มอะไรละเริ่มกันช่วยกันละ แต่เราก็ถูกทิ้งพอถูกทิ้งปั๊บก็เลยผมก็เลยมีความคิดว่าเราจะต้องทำการต่อยอดโดยการท่องเที่ยวเข้ามา
อืม
เพื่อจะดึงคนภายนอกเข้ามาช่วยเราแล้วเราไม่อยากพึ่งพาภาครัฐละ พอร้องขอไปเท่าไหร่ก็ไม่เคยได้กลับคืนมานะ ก็เลยมีการรวมตัวของชาวบ้านทั้งหมดเลยแบ่งหน้าที่กัน นะเป็นกลุ่มเพาะต้นไม้มีกลุ่ม วิ่งเรือนะก็ที่เนี่ยต้องวิ่งเรือออกไปพายเรือ นะฮะ กลุ่มทำอาหาร คือจุดประสงค์เรามีอยู่2หลักของประการก็คือประการแรกก็คือเรา ต้องการ ให้ชาวบ้านที่มีรายได้เพิ่มขึ้น สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีคุณภาพนะเป็นอาชีพเสริม นะประการที่2ก็คือเราอยากได้ป่าโดยที่ไม่ต้องพึ่งพารัฐ นะครับพอเราได้ป่าขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างก็จะตาม นะแล้วก็เราก็ให้ชาวบ้านอยากให้ชาวบ้านในชุมชนเขารู้สึกหวงแหนรักที่เกิด นะให้เด็กเยาวชนต่างๆได้ซึมซับองค์ความรู้จากรุ่นต่อรุ่นต่อไป โดยที่ไม่เอาชีวิตไม่เอาเวลาไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไม่ไปอยู่โต๊ะสนุกไม่อยู่ตามเกมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะเป็นชุมชนซึ่งจะมามีตั้งแต่ 6-70 จนถึง 12-13 ขวบมาร่วมงานกับทางศูนย์หมดเลย
ตอนนี้เหลือพื้นที่อีกที่จะต้องปลูกป่าชายเลนอีกกี่พันไร่
ก็จะเรียนรู้ซึมซับ ประมาณ 6,000 กว่าไร่
ณวันนี้
นะฮะเป็น
ยังต้องทำ
มันก็คืออย่างนี้ฮะต้องเรียนให้ทราบว่าพื้นที่ของสมุทรสงครามเนี่ยเป็นพื้นที่งอกไปในทะเลเป็นที่เดียวในอ่าวไทยตอนใน6จังหวัดเนี่ยนะ
อืม
อ่าวไทยตอนในของเราและอ่าวกอไก่ก็อยู่ในช่วงที่เว้าเข้าไปในแผ่นดินรูปคอขวานะ มีจังหวัดเพชรบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครกรุงเทพ ฉะเชิงเทราชลบุรีนะแล้วก็มีสมุทรปราการร่วมเข้ามาอยู่ด้วยนะฮะ พื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ย6จังหวัดเนี่ยถูกกัดเซาะหมดเลย ยกเว้นที่สมุทรสงครามที่เดียวซึ่งเป็นแผ่นดินงอกออกไปจดเพชรบุรี นะครับ เราก็ ใช้พื้นที่ที่งอกเนี่ยออกโฉนด ท่านว่าถ้าออกโฉนดเป็นของหลวงเลย 2,000 ไร่
แสดงว่าตรงนั้น
ก็จะไม่ถูกบุกรุกทำลายละใครอะไรอะไรก็ใครก็ทำอะไรไม่ได้แต่ว่า สามารถไปเก็บเกี่ยวหาปูหาหอยอะไรในป่าได้ใช้ประโยชน์ได้ ไปหากินในสัตว์เก็บสัตว์อะไรที่มันอยู่ในป่ามาเป็นอาหารได้แต่ไม่ทำลายแล้วในขณะเดียวกันแล้วก็ช่วยกัน ปลูกป่าฟื้นฟูดูแลรักษาอะไรไปอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เปิดโอกาสให้คนภายนอกเข้ามาช่วยกันทำความดี
อืม
นะฮะ
อืม พร้อมยัง